และกำลังเข้าสู่นาทีที่ 70 พอดีนะครับในช่วง 20 นาทีสุดท้ายหลังจากนี้อยู่ที่ลูกนี้ครับเข้าหรือไม่เข้าครับ วิกเตอร์เล็งแล้วเลือกอัดเป้าหูพุ่งถูกทางแต่ว่า ยังยิงเข้าไปจนได้ครับ3-1ครับ BG นำห่างแล้วครับ
ลูกยิงยังยอดเยี่ยมนะครับ Victor Cardozo วิ่งเข้ามา แล้วเลือกไปทางซ้ายมือของตัวเองนะครับ บอลเนี่ย โสพลวิทย์เองก็เหมือนจะเอาอยู่อยู่แล้วนะครับแต่กลายว่าบอลมันแรงแล้วก็ ยังเข้าประตูไป ทำให้ BG ขึ้นนำเป็น3-1นะครับ Victor Cardozo จากจังหวะที่มาได้แฮนด์บอลตรงนี้ แล้วก็ Victor Cardozo ยิง <laughs> คือ ฝั่งของโสพลวิทย์จริงๆก็ได้ข้อมูลแหละครับว่า ฝั่งนี้แหละครับที่วิกเตอร์นั้นชอบนะครับแต่ไปถูกด้วยนะครับ จังหวะล้มตัวไปแล้วเนี่ยพยายามจะปัดมันงัดออกมาไม่ออกนะครับ เจ้าตัวเสียดายเหมือนกันนะครับโสพลวิทย์นี่เชียร์ PG คือพอมาได้ประตู ที่3ระยะห่างมันนำถึง2ลูกแล้วครับ